She'll be coming round the mountain when she comes. She'll be coming round the mountain when she comes.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะ วันนี้ real parenting dot com ค่ะ มีเมนูแนะนำเป็นเมนูคลายร้อนสำหรับคุณหนูๆค่ะ แต่วันนี้ปามีผู้ช่วยมาด้วยค่ะ นั่นก็คือน้องอะไรเอ่ย
ออกัส
น้องออกัสนั่นเอง สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยเร็ว สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันครับออกัส
วาฟเฟิลราดไอศกรีม
โอเค เริ่มกันเลยค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
Driving six white horses when she comes. We'll be shouting hallelujah when she comes. Hallelujah! We'll be shouting hallelujah.
ขั้นแรกนะคะนำแป้งแพนเค้กที่เราเตรียมไว้ใส่ไปทั้งหมดเลยค่ะ อ่าออกัสช่วยพี่หน่อยอ่าเก่งมากเลย ใส่ไปหมดเลย ต่อมาค่ะใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง อ่าออกัสใส่ อ่าโหสุดยอด ตามด้วยนม อ่าออกัสเทนมให้หน่อย เทนมให้หน่อย อ่ะ เทหมดเลยนะ อ่า เก่งมาก แล้วก็ใส่เนย เนยอันไหน ใส่หมดเลย อ่า แล้วก็วาง จากนั้นนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป อ่ะ กัดเอาช้อนนี่ ช้อนนี่ นี่ อ่ะ ตักมา อ่า สองช้อนชา ช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่ง อ่า จึง เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ
She'll be driving six white horses when she comes. Yeehaw! She'll be driving six white horses when she comes. Yeehaw! She'll be
แป้งที่ปาน้องออกัสช่วยกันคนก็เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นจะมาใส่ที่เครื่องทำแพนเค้กกันค่ะ
She comes. We'll be shouting hallelujah when she comes. Hallelujah! We'll be shouting.
อ๋อ มันจะกลายเป็นขนมปังแล้วสิ
We'll be shouting hallelujah, shouting hallelujah, shouting hallelujah when she comes.
หนึ่งออกัส
Singing yeah, yeah, yippee,
เสร็จแล้วมาแล้วดูดิ มาแล้ว ได้ขนมปังแล้ว
ทำไมขนมปังมันเป็นรูปแบบนั้นล่ะ
นี่ไงก็เรามีพิมพ์มันก็เลยเป็นแบบนี้ นี่เดี๋ยวอย่าเพิ่งโรยนะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะนำไอติมมาใส่ผสมกับวาฟเฟิลค่ะ
She'll be coming round the mountain when she
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวาฟเฟิลราดด้วยไอติมของเรานะคะ อาหารสำหรับหน้าร้อนเหมาะกับน้องๆมากเลย เดี๋ยวให้ออกัสช่วยราดท็อปปิ้งโอเคไหมเอาเลย ฟู
Coming round the mountain when she comes. She'll be driving six white horses.
When she comes. Yeehaw! She'll be driving six fine horses when she comes.
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูวาฟเฟิลราดด้วยไอศครีมของเราเป็นไงคะน้องออกัสอร่อยไหม
ได้อยากชิมอีกชิ้นหนึ่ง
งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราลาไปก่อนนะออกัสบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็วบ๊ายบาย
Hallelujah! We'll be shouting hallelujah when she comes. Hallelujah! We'll be shouting hallelujah, shouting hallelujah.